ผม ตามสบายครับ
เป็นไหนมาคะหลวงตา
ไปไอ้เผาศพน้ำเราครับเอาไปยาน้ำเรา โอ้โห
หูนั่งลง
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง สาธุสาธุวันนี้ไปงานหมดครับ
ไปค่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้